ฮัลโหล ฮัลโหล เขียวหวานชาแนล ขอเชิญรับชมวิดีโอใหม่ๆได้แล้วจ้า
เดินทางค่ะไปรถตู้ไปอุบล ไปรถตู้ไปอุบล เมื่อเช้าไปส่งอาโล่แล้วค่ะแต่ว่าไม่ได้ถ่ายคลิปลงเพราะว่ารถมันเยอะมาก รถต่อคิวกันเยอะมากก็เลยแบบ จอดลงแล้วก็เลยต้องลงก็เลยต้องแบบลงเลยไม่ได้แบบ ไม่ได้ถ่ายคลิป ได้ถ่ายภาพนิ่งส่งเข้าในกลุ่มให้พี่ๆหนึ่งกลุ่ม ถ้าใครอยู่ในกลุ่มก็จะเห็นนะคะ พรุ่งนี้เดินทางไปจังหวัดอุบลราชธานี อ่าไปถ่ายเพลง ไปถ่ายเพลงกราบปู่นาคาปู่องค์ดำแสนสิรินะ อยู่วัดภู วัดภูยอดรวยนะคะ วัดภูยอดรวย ใครอยากไปเจอกันก็ไปดูได้นะคะถ่ายวันที่ห้า ใส่น้ำเยอะไหมคะเดี๋ยวชงให้ดูนะคะ เดี๋ยวจะชงกินเลยเพราะว่า อยากกินตอนนี้
จ๊ะเอ๋
เอาออกวะ เอาออก ฮะ เดี๋ยวจะเอาออกมูลุน แก้วหนึ่งก็ใส่น้ำเท่านี้ค่ะ ใส่เท่าไหร่ก็ได้ทุกคนแบบอยากใส่เยอะกว่านี้ก็ได้ เดี๋ยวทำให้ดู เอาเอา tester ให้หน่อยดิ tester อยู่ไหน นี่ หนึ่งแก้วใส่น้ำเท่านี้นะคะ หรือหรือใครอยากใส่เต็มก็ได้ได้หมดเลยแล้วแต่ชอบความเข้มข้นเป็นคนถ่ายยาก รสไหนถ่ายดีเป็นพิเศษไหมคะเอาเมลอนมาลองไม่ค่อยถ่ายค่ะซัดสองซองเลยค่ะ คือจริงๆอ่ะ สามรสชาติอะสรรพคุณสรรพคุณไม่ได้ต่างกันเลยนะคะสรรพคุณเหมือนกันทั้งสามรสชาติต่างแค่รสชาติเฉยๆลองสามรสชาติไปเลยนะคะพี่ถ้าเกิดว่ารู้สึกว่ายังไม่โล่งพอกินสองซองค่ะ แสดงว่าเป็นคนถ่ายยากมากเลยใช่ไหม น้ำหนักตัวน้อยไม่กินทุกวันกินวันเว้นวันได้ค่ะ ตั้งแต่พี่มีไฟเบอร์กินอะไรก็มีความสุขเพราะกินเท่าไหร่ก็ออกหมดเลยขอบคุณค่ะ ตัว test ยังไม่หมดค่ะเนี่ยหนูก็เอาไว้ชงกิน เอาไว้ชงให้พี่ๆกินดูนี่แหละ ยังยังเหลืออยู่ พุนสตรอเบอรี่เมลอนเนี่ย รสชาติต่างกันนะคะก็คือต่างกันแค่รสชาติสรรพคุณไม่ต่างกัน สรรพคุณไม่ต่างกันเลยเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่ายังรู้สึกว่ายังถ่ายออกไม่ดีมากลองกินไปสองซองเลยนะคะ ลองไปสองซองได้ เด้อ อร่อยหมดเลยทั้งทั้งทั้งสามรสชาติคืออร่อยมาก